ค่ะ
เป็นดั่งแก้วตาดวงใจและสูงส่งเทียบได้กับเทพบุตรตัวน้อยเมื่อเป็นส่างลองยังได้แต่งหน้าแต่งตัวให้กับลูกชายวัย สิบสอง ขวบในงานปอยส่างลองหรือบวชลูกแก้วก็นำความปลาบปลื้มมาสู่นวลปัญญารวมถึงญาติพี่น้องที่มาร่วมบุญ ความเชื่อว่าจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่หากได้สละทรัพย์จัดงานบรรพชาสามเณรผู้บริสุทธิ์กายใจทำให้ชาวไทยใหญ่ยังสืบทอดประเพณีเก่าแก่นี้ที่วัดเทพนรรัตน์จังหวัดสมุทรสาครแสดงศรัทธาต่อพระศาสนาแม้ส่วนใหญ่จะมาทำงานต่างถิ่นนานแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วลงมาอยู่กรุงเทพอะค่ะ ไปไปมามาที่บ้านก็มาเที่ยวไม่ได้มาอยู่ นานๆทีมาเที่ยวครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
มาทำงานแต่ลูกเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลย เรียนหนังสือไทยค่ะ เก่งด้วยนะที่หนึ่งตลอดนะเนี่ย ค่ะ
ค่ะแล้วที่อยากให้เขาได้บวชเพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่า คอยบทให้ได้วุ้นเยอะๆไง
รู้สึกว่าดีใจสนุกสนาน
แล้วสนุกจากอะไรเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำอะไรที่ว่าสนุก
การ จากการเต้นการแห่
เขาก็บอกว่าตั้งใจหมดดีๆนะเขาก็บอกแบบนี้ครับ
สอนว่า สอนว่า
เขาสอนบอกว่าอย่าดื้อแล้วก็ห้ามไปไหนเองที่เราพ่อพ่อแม่เราก็ดีใจไปด้วยครับ
ตั้งใจจะบวชนานไหมคะ
ก็หมดนานอยู่ครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะพ่อแม่จะไม่ลำบากไงครับ
สังลองหรือว่าลูกแก้วสำหรับชาวไทยใหญ่นั้นเปรียบเหมือนกับผู้สูงส่งค่ะซึ่งแต่ละคนจึงจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงหรือว่าป้าซ่านแม่ซ่านนะคะที่ช่วยดูแลทั้งในเรื่องของการแต่งหน้าแต่งตัวรวมถึงเวลาที่จะไปไหนมาไหนก็จะต้องอุ้มต้องหอบตามข้อปฏิบัติเพื่อไม่ให้เท้าเหยียบพื้นค่ะซึ่งไทยใหญ่ที่สมุทรสาครก็รับแบบแผนประเพณีดั้งเดิมมาปฏิบัติสามปีติดต่อกันแล้วค่ะ
ขบวนแห่ส่างลองเล็กๆที่พยายามคงรูปแบบดั้งเดิมให้มากที่สุดทั้งธรรมเนียมแห่รอบโบสถ์สามรอบย้อนวันที่เจ้าชายสิทธัตถะขี่ม้าวนรอบเมืองก่อนเสด็จออกผนวดหรือใส่แว่นดำที่มีนัยยะถึงค่ำคืนไร้แสงสว่างก่อนเข้าสู่เพศสมณะ การแต่งกายสวยงามของส่างลองตลอดจนเครื่องไทยธรรมและคณะดนตรีกลองก้นยาวเอกลักษณ์ไทยใหญ่ให้จังหวะคลึกครื้นล้วนแทนความตั้งใจของพี่น้องไทยใหญ่ที่มั่นในวัฒนธรรมดีงามของตน
แม่ก็บอกว่าเรามีประเพณีนะเรารักษาประเพณีแล้วประเพณีเรามีดนตรีกลองก้นยาวมองอะไรเออเขาก็ดีใจเลยเขาก็อยากมาถามแล้วก็มาถามมาตรงนั้นตรงนี้มันก็ลำบากถ้ามาตรงนี้ก็มันก็ดีใจมันสนุกสนานกันนะ
คนที่เป็นผู้ชายสำหรับชาวไทยใหญ่ถ้าไม่ได้บวชเป็นลูกแก้วเนี่ยหมายถึงว่า แบบอย่างไงล่ะอาจจะมีอาการน้อยใจนิดๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ที่นี่เด็กแต่ละคนหรือพ่อแม่ก็แล้วแต่ถ้าได้เอาลูกตัวเองของเราเนี่ย มาบวชเป็นเณรนะนะมาบวชเป็นลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็จะภูมิใจมาก เด็กๆก็จะภูมิใจมาก ถึงโตก็จะได้พูดว่า ฉันนะเคยเป็นสังร้องมาแล้วนะเคยบวชอย่างงู้นงี้มาแล้วนะ
พื้นที่มหาชัยและอำเภอเมืองสมุทรสาครมีแรงงานชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกับชาวพม่ามอญและไทยอย่างหลากหลายแม้บทลูกแก้วจะเป็นประเพณีของไทยใหญ่แต่ศรัทธาในศาสนาทำให้ทุกกลุ่มคนมาร่วมงานบุญได้อันหมายถึงการมีส่วนร่วมสืบทอดอายุพระศาสนาน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน